เอออังคาร
ขาตกใจตกใจ
อังคารนะอังคารนี้
อันที่สามไง
วันนี้วันอะไร
ยี่สิบเก้าเอ้ย
มีข้าวสุกครับ
อังคารที่จะถึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เอออังคารนี้
ใช่ครับถูกแล้ว
อังคารนี้จะไปปีนเขาที่ ราชบุรี
หยุดแข่ง
ราชบุรี
อาจารย์เดี๋ยวแห่เขามากันเยอะนะอาจารย์
เป็นเยอะนะ แต่แข่งกันเยอะ มีคนเดียว
แต่กูไม่บอกไงว่าที่ไหน
เออเออใช่ใช่ แหมลาดดีจัง
ไม่ตามเลย เจอกันเยอะเลย
เออ
แต่จริงๆไปได้ใครอยากกูชอบเวลาปีนเขาเนี่ยมันจะเหลือมันจะตัดกำลังคนน้อยลงเรื่อยๆ กูชอบตรงนี้แหละมันค่อยๆทอนคนลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด กว่ากูจะถึงตรงนู้นนะมันจะเหลืออยู่แค่มันไม่กี่คนอ่ะ กูชอบมันจะไม่วุ่นวายแล้วเวลาขึ้นไปแล้วมันจะไม่คุยกับกู เพราะมันจะยืนหายใจ ในขณะนั้นมันจะเริ่มดูลมหายใจแล้วกูชอบมากเลยจะไม่มีใครขอกูคุยอะไรเลยทุกคนจะนิ่งเงียบและนั่ง นั่งรอคอยความหวังที่จะเกิดขึ้น กูชอบมาก
อาจารย์ อาจารย์จะเสียงเงี้ยฮือฮอฮือฮอ
เออกูชอบ นี่แหละ เวลากูไปกูไปปีนเขากูชอบ เพราะจะไม่มาวุ่นวายกูเยอะเพราะมันเหนื่อย และกูจะไม่ทันรอให้มันหายเหนื่อยด้วยกูจะลงทันที เพราะถ้ามันหายเหนื่อยจะเริ่มมีอาการแล้วอาจารย์ถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้กูไม่กูไม่เปิดโอกาสกูไปแป๊บหนึ่งกูดูอะไรกูทำของกูอะไรเสร็จกูถ่ายรูปอะไรเสร็จปุ๊บกูลงเลย กูไม่ทันได้ตั้งตัวกูจะทำรับจบภายในสิบนาที ไม่มีทางหายเหนื่อย
นั่งนั่งเติมไอ้เนี่ยไอ้เกลือแร่
เออนั่งแดกน้ำไปเป่าพัดลมไป
หันหน้าอีกทีอาจารย์ลงเลย
กูจะตัดจบในพับในพริบตา อันนี้ อันนี้มันไม่ได้สูงกว่าลพบุรีเนาะแต่ที่ลพบุรีเราขึ้นแค่ครึ่งเขาใช่ป่ะ
ขึ้นไปนิดเดียวเองอาจารย์ยังไม่ถึงถึงยอดเลย
ใช่
อ๋อ
อันนี้ต่ำกว่า
อีกอันหนึ่งเราขึ้นถึงนี่ถึงปลาย
เอ่อผมว่าไออันที่อาจารย์ไปยืนตรงผาหินน่ะที่ลพบุรีอะครับ
อันนั้นมันครึ่งเดียวครั้งแรก
อันอันนั้นน่ะผมว่าเท่ากับที่สูงสุดของที่นี่เลยเป็นไปได้นะ
เออเออ
พอๆกัน
เพราะอันนั้นน่ะถ้าลพบุรีมันสูงมากครับอันนั้นมันเป็นเขา
แต่นั้นขึ้นยาก มันขึ้นยาก
แต่ลพบุรีขึ้นยากกว่าอาจารย์ครับ
ใช่อาจารย์วิ่งขึ้น
ลพบุรีมันเขาใหญ่กว่า
อันนี้มันขึ้นง่ายแบบเดิน
ใช่
อันนี้มันเป็นชั้นหินให้เราเหยียบเหยียบแล้วขึ้นเหยียบแล้วขึ้นเหยียบแล้วขึ้นนะครับมันจะมีบางที่ที่มันไม่มีที่เหยียบอาจารย์
อันนี้เตี้ยกว่า
ครับ
ใช่พี่
แล้วไผ่ไผ่ให้จับเยอะกว่านะ
ใช่มันมีกอไผ่ให้เกาะ
ใช่ครับ
ก็ผมอ่ะผมอาจจะล่วงหลายรอบผมก็ไปคว้าคว้าไผ่นะครับ
แต่อาจารย์อ่ะไม่มั่นคงอ่ะเวลาใส่รองเท้าแตะขึ้นเขาอ่ะ
นิ้วนิ้วถึงได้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 ฉีกนะครับ
ไม่ใช่ผ้าใบ
เดี๋ยวต้องหาซื้อรองเท้าผ้าใบมาหาซื้อที่ไหนได้วะคู่สีขาวสักคู่หนึ่ง
วันนี้ไงอาจารย์วันนี้ผมว่าจะไปเดินซื้อเนี่ยครับ
เออใช่เราอยู่เดอะมอลล์นี่หว่า
ใช่อาจารย์เดี๋ยว
ใช่ครับผม
เออเดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยจบ
อาจารย์ต้องใส่ผ้าใบ
ใช่ต้องใส่ผ้าใบ
รองเท้าแตะอาจารย์น่าหวาดเสียว
อ่าแล้วคู่คู่คู่นั้นนะครับ
อันนั้นมันรองเท้าผ้าธรรมดาไม่ใช่รองเท้าผ้าใบ
มันเออ
นะครับ
มันเป็นรองเท้าผ้าธรรมดาเลย
ไม่พี่ตีรองเท้าอันนั้นไม่เดินไม่ได้
รองเท้ากังฟูอ่ะ
เออเดินไม่ได้
ต้องไปแบบพวก Skechers อะไรพวกนี้เนาะ
อืมต้องเป็นรองเท้าเดินป่า
เดี๋ยวซื้อรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งแบบที่มันเป็นรองเท้าเดินป่าโดยเฉพาะอ่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ใส่รองเท้าแตะแล้วมันลื่นเท้าอาจารย์อาจจะหลุดออกจากรองเท้าแล้วตัวอาจารย์จะล้มลง
ไม่ลื่นไม่ว่ามันมีอะไรมันตามขา
ใช่มันแทงขา
ใช่มันไม่มีอะไรปิด
ก็ขนาดสเกเจอร์ผมอ่ะยัง
แล้วจริงๆควรใส่ใส่แว่นครอบแบบนี้มีขายป่ะ
นี่เลย
มี
มีป่ะ
ต้องต้องไปเดินดูจะมีไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ
ต้องใช้อาจารย์ผมบอกเลย
ใช่เพราะว่ามันไผ่มันชอบจะแทงตา
ถ้า ถ้าขึ้นที่นี่ต้องใช้ผมบอกเลย
ยี่ห้อโฮ
ใช่
เพราะผมอ่ะตก
ไม้มันดีใส่ตาตลอดเวลา
เกือบเกือบเกือบแล้ว
โฮก้าปะ
อ๋อเป็นไผ่เหรอะคะน่า
ไม่รองเท้า
ป่าไผ่
กลัวนะอาจารย์
ก็อาจารย์ต้องหลับตาเงี้ยบางทีอ่ะแต่ยังดียังมีแว่นไงกระแทกเข้ามายังแบบแต่กลัวมันจะสอดเข้าไปไง
แม่ยี่ห้อไอ้โฮก้าป่ะครับไอ้อะไรนะ
เอา
เล่
โฮเอ้ยใช่
โอ๊กเล่
โอกเล่
โฮเล่ไม่ใช่แม่อีกอันนึง
โอก้า
รองเท้าวิ่งอ่ะรองเท้าเดินป่าอีกแบรนด์
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันจะมีไอ้นี่ป่ะที่มันเป็นช็อปอ๋อนั่นมันในโลตัสป่ะวะ
มีที่เดอะมอลล์นี่ก็มีครับเดอะมอลล์เนี่ยมีเลยครับ
มีใช่ไหม กู
ถ้าเดอะมอลล์ไม่มีก็อาจจะไปเก็บ
ไม่อยากจะเดินขึ้นห้างเลยว่ะ
เซ็นทรัลน่ะมีแน่นอน
เดี๋ยว
คนเยอะ ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า
เออตรงนี้
เดี๋ยวขอไปดูรองวันนี้จะขอเดินห้างวันหนึ่งจะไปเดินดูรองเท้าไม่ได้ไปดูอะไรนะ รองเท้าปีนเขา
อาจารย์ไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไปห้างไหน
เออ
ใช่จำไม่บอก
อ่าเดี๋ยวจะไปเดินดูรองเท้าแล้วก็ไปเดินดูแว่นไอเนี้ยไอแว่นที่มันครอบเลยอ่ะเพื่อกันแบบกันหนามกันอะไร
ใช่ มีอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องซื้อแบบนี้พวกเราต้องซื้อแบบนี้เวลาผ่าน
เออบล็อกตาไว้อันตราย
อันตรายครับ
แว่นตา
ใช่
ถือถือ
แว่นเหมือนไอ้แว่นตาว่ายน้ำอ่ะ
ใช่ไหม
ขนาดขนาดก้มอะครับขนาดก้มผ่านี่นะ
ไม่ใช่อันนี้มันครอบไปเลยแม่ ครอบ
ก็ไปอีกที
มันยังแบบ
มันจะมีข้อแต่ว่ามันจะหาไม่ได้เดี๋ยววันนี้หรอก
คือเราอะรอดแต่ว่าไอ้คนข้างหลังอะมันจับแล้วมัน
ใช่จ้ะ
เวลาเราอยากได้มันจะหาไม่
มันในนี่ครับ
ใช่จริงแม่
เจอ
มันทำให้แบบว่ามาโดนอะเกือบเกี่ยวตาเพิ่มหลายรอบ
มันต้องมีร้านร้านที่เคยเห็นร้านที่มันขายอุปกรณ์เดินป่ามันมี
อย่าพิมพ์ซ้ำ
จ้ะ
ทั้งเต็นท์มีทั้งอะไร
ก็พวกดีแคทลอน
ใช่เดี๋ยวจะซื้อไอ้นี่แหละ
ขายเต็นท์ขายอะไรต่ออะไร
ซื้อหุ้มส้นผ้าใบสีขาวคู่หนึ่ง
แต่วันนี้เดี๋ยวลองไปเดินดูถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อย
ถ้าไม่
โอ้
ดีแคทลอนมันอยู่แถวคำใหญ่ป่ะ
พวกเราจะใช้แว่นแว่นกันน้ำอะแว่นแว่น
ใช่มันต้องเป็นแว่นพลาสติกแบบที่มันครอบอ่ะ
แว่นกันน้ำ
บ้าเลย
ใช่
แว่นแบบแว่นในนี่ไงเวลาลงลงป่า
จำต้องดูดีแคทลอนนะครับพวก
ใช่
ฮะ
อุปกรณ์เดินป่ามันมี
พี่พี่ซื้อกินไงสกูบ้า
เออเดี๋ยวต้องดู
ดีแคทลอน
ที่ใส่ว่ายน้ำอ่ะ
มีรองเท้าด้วย
คล้ายๆแว่นคนปั่นจักรยานนะคะ
เออเคยเห็น
อ่าประมาณนั้น
ตรงนั้นนะคะ
ไง